คิดแล้วหัวเสียเท่งเออ ไม่เบี้ยในเป้า อยากจะทำกับข้าวไปแจกพี่น้องชาวหาดใหญ่ ปีนี้ท่วมหนักจะช่วยเหลือกันได้อย่างไร อยากหุงข้าวเจียวไข่ไปแจกจ่าย ก็ได้แค่คิด ต้นทุนข้าวกล่องแค่กล่องละ 30 บาท กูก็ไม่สามารถ ก็ยังไร้วาสนาหมดสิทธิ์ เดินเข้าเดินออกคิดไรไม่ออกเพราะห่วงญาติมิตร แต่ถ้าทำไปอีดๆ ก็ไม่คุ้มค่าถ้าไปส่ง มีมั่งไหมใครจะร่วมใจบริจาค ให้พอได้ทำไปมากๆ พอได้หลายปากอิ่มท้อง ทำข้าวไข่เจียวพอได้แค่สัก 1,000 กล่อง พอได้แจกจ่ายพี่น้องที่กำลังประสบภัย กูแหลงเปิดอกนอนน้ำตาตกเหมือนสายฝน กูสารภาพ ปีนี้แสนจน อยู่ได้กับความอดทนทุกข์ใจ เพราะก่อนหน้านี้งานก็ถูกยกเลิกหมดไป นอนอดในแผงแหลงไรไม่ได้ เหมือนอีขาดใจระบายให้ฟัง เท่ง ใครไม่แหลงไรมั่ง กูก็แหลงไรไม่ออก บอกไม่ถูก ไม่เตะทำพรือกันแน่ด้วย คนละครึ่งก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ทำก็พอไม่เป็น แล้วถึงทีนี้มึงแล กูถ้ายังเบี้ยในเป้าเหมือนปีนั้นปีไหน ก่อนนี้ประสบภัยโควิด ช่วงนั้นพอได้ยังเบี้ยในเป้ามั่ง พอได้เยียวยาลูกโค ไปเอาข้าวสารมาแจกชาวบ้าน ปีนี้กว่าเปี้ยหาลิ้นไปดิ เป็นพรือเท่ง ว่าไม่เลยว่า จริง กอดมัดทุกเป้าทุกปอกเลย จักหน้าไม่ถึงหลัง จักหลังไม่ถึงหน้า นี่ใช่ว่ากูมาแหลงตำว่า เหี่ยวหน้าเอาชื่อไรมึงวะ แต่ถ้าเกิดกูยังเบี้ยเหมือนปีก่อนนั้น แล้วปีนี้กูหมดเบี้ยหวาปีก่อนๆ ใช่ไอ้เท่ง อ๋อ ใครทำผู้นึกอะ มาประสบภัยน้ำท่วมหนักขึ้นหลาวหาดใหญ่ ทีนี้คนเราอนาคตยังไงด้วยเก็บเบี้ยไว้มั่งก็ไปลงทุนทำสวนทำไร่บ้าง มันก็ธรรมดา เพื่อเข้าใจไหม ทีนี้แล้วมาเข้าตาจนพอดี นอนไม่หลับกู ทีนี้ถ้าว่ารับบริจาคโอนไปที่ใครกูมาให้แล้วเข้าปากกู คนที่ว่ากูลาวตั้งข้อครหา เข้าเป้าส่วนตัว เอาพอจนอยู่แล้ว รับบริจาคเอาเบี้ยใส่เป้า ข้าวได้ไม่กี่คลองกูคลานเปรต แต่บริจาคก็ไอ้ยังถ้าโบบริจาคกูก็ขอหมายเลขบัญชี ไหนอะ บัญชีส่วนกลาง อาจจะต้องมีมั่งอะไรกูว่า ที่เขาตรวจสอบได้เลยแบบนั้นเลย ให้เข้าบัญชีแล้วค่อยเบิกจ่าย ไปให้เขาทำข้าวกล่อง กล่อง 30 บาทก็ยังดี